มีหอยหักไปแล้วจ้ะพี่น้อง น่าจะมาไม่ทัน อันนี้ก็ จะเหมือนนิ่มๆนี่จ้ะ น่าจะขึ้นหลาเน่า เน่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเมื่อนี้หนามา เบิ่งเห็ดผึ้งหวานปลาไก่บ้านจ้ะ หลังจากเมื่อวานไปเอาปลาไก่บ้านมา แต่ยังผ่านได้จากดอกอยู่พี่น้องบ่รู้ว่ามันสิมีบ่ มันแห้ง มันไม่ค่อยขึ้นน่ะ เฮ้ย อันนั้นมันไม่ใช่เห็ดหรอก โอ้ มันมีคนมาเอาไปแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ น่าก็บ่ได้มาอาทิตย์นึงแล้วเนาะพูดนะ อะทู เอาดอกนี้ นี่จ้ะ บ่ได้มาอาทิตย์นึงแล้วฝนบ่ตกเลยบ่อยากมา พลอย พลอยแล้วจ้ะ แต่ตัวนี้น่าจะเน่าแล้วจ้ะพี่น้อง น่าจะบ่ได้แล้ว ขึ้นล่ะ อ๋ออันนี้ อืมนอนหลายแท้ป่านนี้นะ โอ้ย ไปจ้าหาเบิ่งอีก นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง เอ้ย ดอกนี้แน่นดี อืมอืม ดึงไม่ยักขึ้นเลย ดอกนี้คือเป็นขาวๆเนาะ ตัวบานได้อันนี้บานได้นิ่มหรอกพี่น้องได้อยู่นะว่าได้อยู่ ยังไม่นิ่มจ้ะ โอ้โห ไอ เป็นคือแมงกุจีนะ เจาะกินค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนะเอามีดก่อน อือ เอ๊มีอยู่ได้ละเนาะ มีลายอยู่ จ้ะ อืม อันนี้นะทึกกินคักกินแน่จะนะ หัวหลุดหัวร้อนเบิด โอ้ย หาเบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกนี้นะ ลักใหญ่ตั้งแต่ตอนได้ โอ้ย พาด ลักใหญ่ตั้งแต่ตอนใด ก็บ่ได้มาห้าหรือหกมือแล้วเนาะ โอ้ย อุ้ยอุ้ยพี่จ้าพี่น้อง พี่จ้าพี่จ้า นี่ อุ้ย เกือบเป็นยางผ่านไปแล้วมั้งนะ เกือบบ่เห็นนาง เมื่อกี้น่ะเมื่อนี้น่ะบ่ได้ตั้งใจจะเข้าป่าจ้ะแต่แต่ว่ามันเป็นทางผ่าน น่ะไปแวะเบิ่งโรงเรียนที่จะไปสมัครเรียนนะจ๊ะ พี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ทันอยู่ น่าแต่ต้องไปสมัครเรียน มาเรียนภาษา ย้ายมาอยู่ก็ต้องไปเรียนภาษาจ้ะ เลยไปเบิ่งโรงเรียน สมัครของน้องแถมจัดการเรื่องของน้องแถมอัน เรียบร้อยแล้วนะต่อไปก็จัดการเรื่องของเจ้าของต่อจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องว้าว โอ้ยว่ามันมีคนมาเอาไป แล้วมัน มีให้ล่าอยู่ตัวเนี่ย อันนี้มันคืออะไรไหนไปดูหน่อยสิ หนาว่าแมนเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันขึ้นบ่ได้ทึกกินหมดแล้วเน่าหมดแล้ว บ่หันได้เกิดซ้ำ ทึกจัดการก่อนซ้ำ ป่านี้มันอยู่ใกล้ๆบ้านนะบ่พอ สิบนาทีซ้ำจ้ะ ป้า แต่เสียดายแท้พี่น้อง อืม โอ้ นี่แม่ นี่อีกจ้ะพี่น้องอู้ย ยังคือพากันเป็นจังซี่ เน่าเบิดขึ้นหลาเบิด เอ้ามาจังใดเนี่ยเห็ดมันปู มาได้ไงอ่ะ ดอกหนึ่ง เห็นอีกดอกหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ อืม ป๊าด โอ้โห งามงามพี่น้อง อือหือ ข้ามีนอนแม่ โอ้ยนอนเจาะลาย โอ้ จ้ะ ป๊าด มันอีหยังเนี่ยพี่น้องว่ามันต่อไม้บ่แม่นโอ้ยซองดอก มีซองดอกอยู่นำกัน โอ้ป๊าด ว่ามันต่อไม้เลี้ยวมานะ อือ โอ้ยน่าจะไปว่าถึงซองแล้วล่ะจ้ะ เนาะให้เพิ่นอยู่นี่ซะ โอ้ย เสียดายเด้บ่ได้มา ที่ไม่ลายมือพุด โอ้ย โอ้ยนี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อือหือเจาะกินจะนา เบิดคักเบิดนี่โอ้ยที่ไม่ลายมือพุดเนาะ ต้องจักสามมือ สี่มือบ่ ต้องฟ้าวมาส่องเบิง ว่าสันเท้าทิมเบิด พุ่นน่ะอีกสองดอกนั่นน่ะพี่น้องอือ ป๊าด บ่ทันบ่ทัน น่าจะเบิดเคสเห็ดผึ้งหวานแล้วจ้ะพี่น้องนี่มัน พอเห็ดมันปูหน่อยนึง มันบ่มีฝนดอกเขาน้อยๆก็มีอยู่ มันขึ้นบ่ได้ อืมมาทางพี่ก็มีอีกอยู่ อืมสภาพมันก็พอใช้ได้อยู่ ต้อง พอใช้ได้ตรงนั้นก็เน่า มีเน่าอยู่ข้างๆกันนี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ อืมนี่ก็มีเน่ามาอีก ตรงนี้ก็แก่หมดแล้วอ้าว ป้าดพี่น้อง ดอนนี่ก็แสดงว่าสิขึ้นไล่อยู่ดิเนี่ย อืมเอาเห็ดมันปูกัน มีลูกค้าสั่งพะนะ สั่งเป็นยังอยากได้ยี่สิบโลพี่น้อง ไปสิหาให้ได้ ยี่สิบโลนะนี้นะยามนี้นะ มันบ่แม่นหาได้ง่ายๆเดี๋ยวจ้าแถวนี้นะ เพราะว่ามันไม่มีฝน ฝนมันบ่ตกแล้วเห็ดมันแห้ง กระตาหนึ่งมันก็บ่ได้พอสามโลสี่โลซ้ำ เห็ดมันเบาอ่ะ สิมาเอาขนาดนั้นมันหาให้บ่ได้แล้วนะก็เลยบ่รับปากจ้ะ น่าจนปัญญา เห็ดไข่มุกงามงามพี่น้อง เด้อป่าวังหันก็ออกหลายอยู่จ้าแต่ว่าหนาบ่เอา งามแท้วะเสียวสีสวยมากเลยอ่ะ มันอยู่ในโฮมไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ได้สิบดอกพี่น้อง โอเคจ้าเมื่อนี้นะก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนจ้าพี่น้องเพราะนาจะไปเมืองอื่นไป ทางอื่นต่อจ้า แวะมาเอาเห็ดผึ้งซื่อๆเห็ดมันปูน่ะถ้าปกตินะแถวนี้มันก็ขึ้น เนี่ยเห็นบ่จ้าพี่น้องเนี่ย นี่ แต่ว่ามันบ่มีฝนมันก็เลยบ่ขึ้นมันก็เลยใหญ่บ่ได้พี่น้อง เบิ่งนะจ้ะเพีย ปกตินะข้างทางมันก็เต็มกระตาแล้ว แต่นี่มันไม่มีฝนมาค่ะ โอเคมื้อนี้นะก็ขอตัวแค่นี้ละจ้ะพี่น้อง ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ